รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน เชฟรอน พัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
เชฟรอน เราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากกว่า หกสิบ ปี เราร่วมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงาน จากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้ เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกัน เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ต้องขอสวัสดีนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Energy Time แบบเป็นทางการนะคะ แล้วก็วันนี้เองค่ะ มีเรื่องราวพลังงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการแถลงข่าวเปิดตัวกับสื่อมวลชนแบบเป็นทางการครั้งแรกนะคะ ของคุณนิทัศน์วรพลพิพัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่าราชนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็น ซี อี โอ ป้ายแดงเนาะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณนิทัศน์เนี่ยได้ดำรงตำแหน่งนะคะเป็นรองผู้ว่าการนะคะเชื้อเพลิงของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ยังมีตำแหน่งสำคัญสำคัญมานะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมาเป็น ซี อี โอ ของทางราชกรุ๊ปแล้วนะคะแล้วก็มีการแถลงข่าวเปิดตัวแล้วบอกว่าปีนี้เองเนี่ยก็คือทางคุณนิทัศน์เนี่ยบอกว่าจะให้ราชกรุ๊ปเนี่ยมีเป้าหมายนะในการเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้านะคะตั้งแต่ปีนี้นะไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะจะต้องมีกำลังการผลิตไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยปีละประมาณเจ็ดร้อยเมกะวัตต์นะจากปัจจุบันเนี่ยที่มีโครงการอยู่ในมือแล้วเนี่ยรวมประมาณสัก สี่พันสามร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์นะคะผ่านการเข้าลงทุนซื้อกิจการหรือว่า เอ็ม แอนด์ เอ มีโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่เดินเครื่องเชิงพาณิชย์หรือว่า ซี โอ ดี อยู่แล้วนะคะแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ได้ไปเจรจากับพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนามฟิลิปปินส์ออสเตรเลียนะคะก็รวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสักหกโครงการคิดเป็นกำลังการผลิตรวมเนี่ยประมาณสักห้าร้อยห้าสิบเมกะวัตต์นะคะแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะปิดดีลทั้งหมดได้เนี่ยภายในปีนี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้เองยังไม่หยุดยั้งนะบอกว่ายังได้มีการเตรียมพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าใหม่ๆร่วมกับพันธมิตรเดิมนะคะก็ไม่น้อยกว่าห้าร้อยเมกะวัตต์นะคะ บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็มีการตั้งงบลงทุนเอาไว้เหมือนกันว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยจะต้องมีงบลงทุนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพราะว่าต้องการที่จะเพิ่มกำลังการผลิตใหม่ๆโดยเฉพาะในส่วนของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยจะต้องเพิ่มให้ได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะจากปัจจุบันเนี่ยที่มีประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะผ่านการลงทุนในประเทศที่มีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นไทยออสเตรเลียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์หรือว่าลาวนะคะก็จะขยายกำลังการผลิตตรงนี้นะคะซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยทางราชกรุ๊ปนะคะก็มีการลงทุนในโครงการที่ประเทศไทยลาวออสเตรเลียอินโดนีเซียเวียดนามฟิลิปปินส์และก็ญี่ปุ่นนะคะโดยมีกำลังการผลิตตามสัดส่วนการถือหุ้นที่ลงทุนไปแล้วนะคะประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบเจ็ด เมกะวัตต์ค่ะโดยเป็นกำลังการผลิตที่เดินเครื่องเชิงพาณิชย์แล้วนะคะประมาณ เก้าพันเจ็ด เมกะวัตต์นะแล้วก็ยังมีโครงการที่อยู่ระหว่างการพัฒนาและก็การก่อสร้างที่มีกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เมกะวัตต์นะคะก็รวมเป็นกำลังการผลิตหมุนเวียนอีกประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม เมกะวัตต์หรือว่าคิดเป็นสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบหกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คาดว่าน่าจะมีการเดินเครื่องเชิงพาณิชย์ได้เนี่ยประมาณปีนี้นะคะสัก หกสิบหก เมกะวัตต์เนาะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะค่อยๆทยอย ซี โอ ดี นะคะต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เลยนะคะก็อย่างเช่นโครงการโซลาร์ฟาร์มนะคะโครงการ เบนทรี ดับเบิลยู เอฟ นะคะโครงการรถโมโนเรลสีชมพูส่วนต่อขยายนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของการทำมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก and เอ็ม แปดสิบเอ็ด ด้วยนะคะแล้วก็โอ้โหมีอีกหลายโครงการเลยที่ต้องบอกว่าตอนนี้ต้องน่าจับตามองมากเลยสำหรับราชกรุ๊ปนะคะในมุมมองของคุณนิทัศน์เองนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่เป็นตัวที่เรียกว่าเป็นผลิตไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจว่าเราจะเพิ่มในสัดส่วนของ renewable energy หรือพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นนะครับโดยการลงทุนต่างๆของราชในต่อจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะพยายามรักษาสัดส่วนนะครับว่าให้มีสัดส่วน ในอีก ปีเจ็ดสามเนี่ยนะครับเราก็จะมีสัดส่วนอย่างน้อยไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นพลังงานหมุนเวียนในขณะที่กลุ่มที่เป็น core power เนี่ยเราก็ยังดำเนินงานอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยราชกรุ๊ปเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายว่าปี สองพันห้าสิบ นะครับเราก็จะเป็น กลางทางคาร์บอนเท่ากับประเทศไทยดังนั้นเนี่ยการลงทุนของเราต่อจากนี้ไปนะครับถ้าเป็นฟอสซิลแล้วมันอยู่ในกรอบ สองพันห้าสิบ หมดอายุไปก่อนเนี่ยเราก็จะลงทุนแต่ถ้ามันไประหว่างทางแล้วเราต้อง ต้องการลงทุนอะไรก็ตามที่เป็นฟอสซิลแล้วมันต้องทะลุออกไปไม่ว่าจะเป็นก๊าซเทอร์ไบน์เนี่ยนะครับทะลุออกไปเจอปีห้าสิบเนี่ย การลงทุนเหล่านั้นเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีเทคโนโลยีต่างๆเอามาประกอบด้วยคือพูดง่ายคือเราต้องมีทางออกนะครับเช่นเอา carbon capture เอามาใส่ต่อเข้าไปในการลงทุนต่อท้ายเมื่อถึงปีห้าสิบ เพื่อที่จะให้เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนของราชกรุ๊ปเนี่ยบรรลุเป้าหมายนะครับ
ค่ะและคุณนิทัศน์นะคะยังบอกด้วยนะคะว่าส่วนการลงทุนนะคะในธุรกิจ non power หรือว่าธุรกิจที่ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะทางราชกรุ๊ปเองเนี่ยก็มีแผนค่ะที่จะจับมือกับพันธมิตรนะคะที่มีความเชี่ยวชาญในด้านระบบของโลจิสติกทั้งประเภทรางแล้วก็รถในประเทศไทยด้วยนะคะคาดว่าน่าจะมีความเห็นความชัดเจนเนี่ยภายในปีนี้นะคะนอกจากนี้เองค่ะก็ยังได้มีการเริ่มศึกษานะคะการร่วมทุนนะคะกับพันธมิตรทั้งในประเทศไทยเองประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ออสเตรเลียด้วยนะคะในธุรกิจพลังงานในอนาคตอย่างเช่นโครงการพัฒนาเชื้อเพลิงไฮโดรเจนโครงการกักเก็บพลังงานหรือว่าแบตเตอรี่มีเทคโนโลยีเรื่องของการดักจับการใช้ประโยชน์แล้วก็การกักเก็บคาร์บอนหรือว่า ซี ยู เอส ด้วยเหมือนกันนะคะนอกจากนี้เองก็ยังศึกษาเรื่องของระบบผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำนะคะก็โอ้โหหลายๆธุรกิจเลยรวมไปถึงนะคะจะร่วมทุนกับพันธมิตรในประเทศไทยทำธุรกิจบริการเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะซึ่งคุณนิทัศน์บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คาดว่าน่าจะทำให้ผลการดำเนินงานของ RATCH เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเริ่มดีขึ้นเนี่ยเห็นชัดเจนในไตรมาสสองปีนี้นะคะก็จะเติบโตมากกว่าปีก่อนแน่นอนขอโทษค่ะมากกว่าไตรมาสก่อนแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เองเนี่ยทางราชกรุ๊ปเนี่ยก็เริ่มเห็นผลละเนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าหงสาเนี่ยกลับมาเดินเครื่องได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ปิดซ่อมบำรุงตามแผนไปในไตรมาสก่อนหน้านี้นะคะและก็นอกจากนี้เองเนี่ยทางบริษัทเนี่ยก็จะเริ่มรับรู้ผลการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนไพตันนะคะที่มีกำลังการผลิตติดตั้งรวมอยู่ที่ ส องพันสี่สิบห้า เมกะวัตต์ที่อินโดนีเซียนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ แล้วก็หลังจากที่ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะ ตั้งแต่ในการเข้าลงทุนตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าทางบริษัทเองเนี่ยก็คาดว่าจะรับรู้รายได้นะคะ รับรู้กำไรนะประมาณสักปีละ สองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้เองค่ะ คุณนิทัศน์ก็ยังบอกด้วยนะคะว่าทางบริษัทเนี่ยยังคงเป้าหมายกำไรจากการดำเนินงานของบริษัทก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมราคา และค่าตัดจำหน่ายนะคะ หรือว่า อี บิดา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เติบโตมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ ก็เป็นไปตามการรับรู้ส่วนกำไรจากการลงทุนธุรกิจโรงพยาบาล โรงไฟฟ้าที่เวียดนามนะคะ ก็เริ่มทยอยรับรู้ผลการดำเนินงานเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงโครงการรถไฟฟ้าที่เริ่มดำเนินการแล้วนะคะ อีกทั้งยังรับรู้ถึงผลการดำเนินงานในโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนไพตันที่อินโดนีเซียด้วยนะคะ นอกจากนี้เองค่ะ มีอีกหนึ่งเป้าหมายที่คุณนิทัศน์เนี่ยได้ประกาศเอาไว้เลยนะว่าทางราชกรุ๊ปเองเนี่ยจะต้องดำเนินการให้ได้ตามที่คิดเอาไว้นะคะ เพราะว่าท่านเองเนี่ยมีแผนอย่างมากเลยนะคะที่ทำเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอกว่าให้ความสำคัญมากๆเลยสำหรับราชกรุ๊ปนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการประกาศเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ นะคะ หรือว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าโอ้โหก็คือทางราชกรุ๊ปเองเนี่ยหมายมั่นปั้นมือมาก บอกว่าอยากจะให้ราชกรุ๊ปเนี่ยขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายการเติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมกับได้ประกาศเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนนะคะ ในปี สองพันห้าสิบ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะคะ ด้วยแนวคิดทำแล้วทำต่อทำให้ดีขึ้นค่ะ โดยได้จะดำเนินการนะคะ ผลักดันธุรกิจเนี่ย ห้า ด้านด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยค่ะ หนึ่ง ค่ะกลยุทธ์ทางธุรกิจนะคะ ทั้งธุรกิจผลิตไฟฟ้า ซึ่งเป็นธุรกิจหลัก และ และธุรกิจนอกภาคผลิตไฟฟ้า หรือว่า non power นะคะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะสามารถสร้างมูลค่าและคุณค่าระยะยาวให้กับทางราชกรุ๊ปได้ รวมไปถึงจะรักษาความเป็นผู้นำนะคะ ในการดำเนินธุรกิจให้ได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ สองค่ะ เรื่องของการลงทุนนะคะ ก็บอกว่าจะมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างความสมดุลระหว่างการเข้าซื้อกิจการที่ดำเนินการไปแล้วนะคะ แล้วก็กับโครงการที่มีการพัฒนาโครงการใหม่ด้วย เพื่อเป็นการรักษากระแสเงินสดและอัตราผลตอบแทนให้เหมาะสมค่ะ สาม ค่ะ การบริหารสินทรัพย์นะคะ โดยให้ความสำคัญกับโรงไฟฟ้า เพื่อให้เป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าที่มีความมั่นคง เชื่อถือได้สำหรับประเทศและก็ลูกค้า รวมไปถึงการสร้างรายได้ที่สม่ำเสมอนะคะ ให้กับทางบริษัทด้วยค่ะ สี่ ค่ะ เรื่องของการบริหารการเงินอันนี้ก็สำคัญเนาะ บอกว่าต้องมีการบริหารการเงินนะคะ ให้พร้อมสำหรับการขยายธุรกิจของราชกรุ๊ปเอง ทั้งในและก็ต่างประเทศ รวมไปถึงเรื่องเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นด้วยนะคะ ห้า ค่ะ เรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ ด้วยการเสริมและก็พัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับธุรกิจในอนาคต รวมไปถึงการเน้นย้ำแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ในกระบวนการทำงานและการดำเนินธุรกิจ โดยจะยึดมั่นธรรมาภิบาลนะคะ คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและก็สังคม ด้วยเชื่อมั่นว่าถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะคะ ที่จะรองรับองค์กรเนี่ยให้สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งและก็ยั่งยืนด้วยนะคะ แน่นอนว่าคุณนิทัศน์บอกว่า เป้าหมายนี้แหละน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าอยากจะให้ทางบริษัทเองเนี่ยเติบโตนะคะ ทางธุรกิจควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคุณนิทัศน์บอกว่าอย่างเรื่องของโครงการประเภทเชื้อเพลิงเนี่ยที่ตอนนี้หลายๆบริษัทเนี่ยก็เริ่มหันเหไปทำพลังงานทดแทนมากขึ้นเนาะ แต่ว่าคุณนิทัศน์บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็ยังมองว่าเรื่องนี้ยังคงเป็นอะไรที่สำคัญเนาะยังจำเป็นนะคะ เพราะว่าบอกว่าอยากจะยังคงลงทุนในเชื้อเพลิงประเภทนี้อยู่ เนื่องจากว่าคือตอนนี้เองเนี่ยก็ยอมรับว่าคือมันเป็นเรื่องของช่วงเปลี่ยนถ่ายพลังงานใช่ไหมคะ หันไปใช้พลังงานทดแทนมากขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยราชกรุ๊ปเนี่ยก็ยังไม่ทิ้งตรงนี้นะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่คุณนิทัศน์เนี่ยให้ความสำคัญนะคะไม่แพ้เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือเรื่องของสังคมและธรรมาภิบาลนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะในเรื่องของประเด็นที่มีนัยสำคัญต่อบริษัทนั่นเองโดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศความผูกพันกับชุมชนสิทธิมนุษยชนความพึงพอใจของลูกค้าการบริหารซัพพลายเชนนะคะการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันความปลอดภัยทางไซเบอร์และการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะซึ่งทางราชกรุ๊ปบอกว่าได้มีการนำหลักการและก็มาตรฐานที่เป็นสากลเนี่ยมาใช้ในการดำเนินงานเนาะในแต่ละประเด็นที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ให้มีความก้าวหน้าต่อไปนะคะอันนั้นก็เป็นแนวทางนะคะทิศทางในการบริหารงานของคุณนิทัศน์นะคะที่มาบริหารราชกรุ๊ปก็เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะแต่ว่าตอนนี้เองค่ะก็เสียดายจังเลยนะคะเวลาหมดลงแล้วนะคะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะอย่าลืมนะคะติดตาม ช่องทางทุกช่องทางเลยนะของ Energy Time นะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ ไทยนิวส์ ออนไลน์ ดอท คอม เว็บไซต์ energy time online dot com นะคะหรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียค่ะ YouTube Channel Facebook Fanpage Instagram Podcast TikTok นะคะก็ Twitter ด้วยโอ้โหมีทุกช่องทางเลยนะคะให้เลือกติดตามกันได้นะคะก็ถ้าใครสนใจช่องทางไหนก็สามารถติดตามกันได้แต่ว่าถ้าใครว่างๆหรือว่าใครอยากจะติดตามกันทุกช่องทางเลยก็ยินดีนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เชฟรอน เราเป็นพันธมิตรทางพลังงานที่อยู่เคียงข้างสังคมไทยมากกว่า หกสิบ ปี เราร่วมสร้างความมั่นคงและยั่งยืนทางพลังงาน จากวันแรกในการร่วมบุกเบิกการผลิตพลังงานในประเทศจนถึงวันนี้ เรามุ่งมั่นพัฒนาพลังงานที่สะอาดขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวัน เพราะเราเชื่อมั่นในการมุ่งสู่อนาคตสังคมคาร์บอนต่ำไปด้วยกัน เชฟรอน พัฒนาพลังงาน เชื่อมั่นพลังคน
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน เชฟรอน พัฒนาพลังงานเชื่อมั่นพลังคน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า